อันเนี้ย ปวดบ่าเนี่ยนะพวกปวดบ่าตรงแขนเนี่ยนะ ยกมืออย่างนี้นะจับอย่างนี้ชัดๆมือกดอย่างนี้ก่อนเลยนี่ยืด นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ผ่อน นะเอามือมาจับดูแนวกล้ามเนื้อไหมเนี่ยเห็นชัดๆจับดูเนี่ยเป็นก้อนเลยเนี่ยเป็นก้อนอย่างนี้ เอามือนี่นะกดอย่างนี้นะเนี่ยกดลงไปเลยเจ็บไหม กดลงไปเลยเนี่ย กดเข้าไปนะดูชัดๆเลย กดแล้วก็ค่อยๆยกหัวขึ้นยกหัวขึ้น ยกหัวขึ้นมาวางที่มือเรา นะพับลงไปให้เอียงอย่างนี้ เจ็บไหม นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 7 18 19 20 1 22 23 24 25 29 30ปวดลงแขนไหม มันจะปวดลงแขนเลยนะ30 ครั้ง ดูให้ดีนะเนี่ยกดตรงนี้ยืดแล้วก็กดใหม่สัก3รอบก็คือ90นะ3รอบโอเคเลยรับรอง หายทันทีโอเค